หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายที่โรงครัวนะครับ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีกำลังเลือกผักนะครับคัดส่วนที่เสียนะครับออกแล้วก็นำส่วนที่ดีมาผึ่งไว้นะครับ ก่อนที่จะนำเข้าสู่ตู้แช่นะครับนี่ นะครับอะไรที่เสียก็คัดออกนะครับ เหลือแต่ส่วนที่ดีๆไว้นะครับนึกว่าเสร็จไปแล้วนะครับถ่ายภาพวิดีโอไปตั้ง เกือบชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงแล้วนะครับนี่ สงสัยไม่ได้สารกระตุ้นนะครับก็เลยทำงานช้านะครับนี่ นะครับแม่ชีกับผักชีนะครับ อะไรแก่ๆก็คัดออกนะครับเหลือแต่หนุ่มๆไว้นะครับ โอ้ย นะครับสงสัยจะโดน
แม่ชีแก่ก็จะเอาแต่ของแก่ๆนั่นแหละไว้อะ
นะครับพูดอย่างนี้สงสัยจะโดนไม้นะครับเนี่ย แม่ชีก็ไม่ชีหนุ่มนะครับมา
แม่ชีหนุ่มๆมัน
ยังละคัดยังละออกเนี่ยนี่ เด้อนะครับ
เดี๋ยวมันเมาค่ะ
นะครับถ้าไปเก็บใส่ตู้ไว้ก็เสียนะครับก็เลยต้องคัดออกก่อนนะครับนี่นะครับครูบาอาจารย์นะครับนำโดยพระอาจารย์พระครูบดิกาหนูเพียรนะครับไปจ่ายตลาดซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ สิบห้าวันไปครั้งนะครับครั้งละประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับได้มาแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์นี่นะครับช่วยกันยกนะครับของลงจากรถนะครับมาถ่ายเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกยังเหงื่อไม่ออกขนาดนี้นะครับนี่ครั้งที่สองนี่เต็มที่เลยนะครับนี่ มีตู้แช่นะครับ มีตู้แช่เก็บไว้นะครับเวลาไปซื้อของมาใจดีอยู่ได้นานนะครับ เด้อ พระหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปนะครับสามเณรสองรูปแม่ชีแม่ขาว ญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมนะครับประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับก็เลย ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับส่วนญาติโยม ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับถวายภัตตาหารเช้านะครับ ทำกับข้าวต่างๆได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นก็เกิดจากโรงครัวนี่นะครับ เด้อ มาถ่ายครั้งก่อนนี่เพิ่งจะนำลงจากรถนะครับแต่ตอนนี้เริ่มจัดเริ่มวางนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับนี่ อยู่ด้วยกันแบบนี้เด้อนะครับ เมื่อก่อนไม่มีตู้แช่นะครับก็ไม่ได้มากขนาดนี้นะครับพอมีตู้แช่มานะครับบางอย่าง นะครับเก็บไว้นะครับ ได้เวลาก็ค่อยนำมาปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าขั้นตอน การจะจัดจะวางต่างๆมันมีขั้นตอนละเอียดเยอะนะครับ บางอย่างนี้ต้องคัดก่อนนะครับกว่าจะเข้าตู้ได้นะครับไม่งั้นมันจะเน่าก่อนนะครับนี่ ไม่รู้อะไรแดงๆนะครับมองแต่ไกลๆมะเขือเทศนะครับอีกหน่อยก็จะเป็นมะเขือเทศแทนพระนะครับนี่ มีคนท้วงว่าทำไมไม่ถ่ายข้างในบ้างถ่ายแต่ด้านนอกนะครับ โลกทำไมไม่มีความเท่าเทียมนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายด้านในนะครับโอ้ ยิ่งด้านในยิ่ง โอลหมานเลยนะครับนี่
ขั้วปลาพยายามว่าไทยก่อนขั้วปลา
โอ้ย บ่อยากถ่ายตอนคั่วปลาแล้วขึ้นพอแต่ข้าวแต่กินนะ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับพลังยังกระช้างนะครับ ยัง โอ้ยตอนเพชรยุงกระบวนตะไทยเนาะ นะครับ โอ้ นี่นะครับนี่เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับ เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับกว่าจะห้ำหั่นกับปลานะครับ ปลาตายแล้วนะครับแต่ว่ามา
ขี้ปลา
โอ้เฮ็ดหม่ำไข่ปลาเนาะ หม่ำขี้ปลากระแซบด้วยนี่ โอ้ย นะครับ <laughs> อันนี้แล้วหรือบ่คั่วแล้วหรือบ่นี่ โอ้ยเสียดายเด้น่าจะมาแต่ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย
ยังไม่ปลายังไม่ปลา
อัน อันเทนาเทนาอย่าเพิ่งคั่วเด้อให้มาหามาถ่ายภาพมาก่อนเด้อให้พระมาถ่ายภาพมาก่อน เด้อนะครับเสียดายจริงๆนะครับอยากจะย้อนเวลากลับคืนนะครับ
พันตายยังไม่เลี้ยวเลยค่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เด้อนะครับ ดูมีดของแม่ชีนะครับเนี่ย
จ้า
กว่าจะเลี้ยงพระนะครับกว่าจะได้อยู่ได้ฉันนะครับเนี่ย
อุปกรณ์
อุปกรณ์การฆ่านะครับ <laughs> ปลาตายแล้วนะครับค่อยได้มานะครับเนี่ย โอ้เด้อนะครับอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อ่า เพื่อประหยัดรายจ่ายนิดนึงนะครับหรือว่า ครูบาอาจารย์ที่เป็นโรคเกาต์นะครับไม่ถูกกับไก่กับ สัตว์ปีกนะครับก็เลยเน้นเป็นปลานะครับ <laughs> ยังสิทุบเขียงให้เบื้องวาง
บอลแห้งแล้ว
เบิดแห้งเลยเตีย นะครับกว่าจะคั่วปลานะครับนี่ เอาเกล็ดออกเอาเนื้อออกนะครับ เอาไส้ออกนะครับปอดออกไข่ออกอู้ไข่ขึ้นหลายทีเนาะ
ไข่ปลา
เด็กน้อยกินบ่ได้เด้มันพะโล้ได้นี่
แน่
กินได้แต่ผู้เฒ่าได้ไข่นี่ <laughs> ผู้ใหญ่ให้เจ้าบอกนะ จะไปกินแต่แท้ไข่มันกับหัวมันนี่อย่ากินว่าสันปลา กินแต่เนื้อว่าสันเพิ่นว่า เด้อนะครับ ถ้าเป็นไก่ก็ห้ามกินนะครับตับนะครับ ห้ามกินตับห้ามกินขานะครับ
ผู้ใหญ่ห้ามกินเคี้ยวไม่ได้
<laughs> เด้อนะครับดูต้องใช้คนพลังงานมากที่สุดนะมาห้ามหันกับปลานะครับ นี่นะครับนี่เสียดายนะครับมาไม่ทันนะครับ ปลายังหือซื้อนี่ฮะ
ปลาจระเม็ด อันนั้นปลาจระเม็ดอันนี้
ปลาจระเม็ดบ่ตัวใหญ่นี่
ค่ะ ปลาจระเม็ดปลาในปลานิล
นะครับ แม่ชีแม่ขาวนี่ตั้งใจจะอยู่จนสว่างเลยนะครับนี่ไม่นอนนะครับวันนี้นะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับเป็นวันพิเศษนะครับ อันนี้ได้หลายได้จังมือเฮือนี่เฮ็ดไว้จังสี่สี่ได้จังมือนี่เตรียมไว้ปรุงกับข้าว
อาทิตย์เดียวจัน
ฮะ
อาทิตย์เดียว มันบ่ได้เฮ็ดแต่ปลาจ้ะค่ะ มันเห็ดหลายอย่างอันนี้
หมู
โอ้ลังมือกับเปลี่ยนสลับเป็นยังไงเนาะ
จ้ะ
นะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำหน้านะครับเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับ เปลี่ยนเมนูอยู่เรื่อยนะครับแต่มาถ่ายสงสัยจะไม่เจอปลานะครับมาถ่าย <laughs> พรุ่งนี้เช้าจะมาถ่ายใหม่อีกนะครับ เด้อ ปลาจระเม็ดนะครับเนี่ย โอ้แต่นี่ตัวปลาตัวนี้ไหมสันตุปุอยู่ ปลาจระเม็ดนี่ <laughs> ตัวยังสันๆโอ้ เด้อนะครับ คนท้วงก็ท้วงจริงๆนะครับ นี่นะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยก็จะมาเก็บไว้ที่ตู้แช่นี้นะครับนี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับ กว่าจะอยู่ได้ชั้นด้วยกันนะครับเด้อ เมื่อก่อนก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับคิดว่ามีแต่เจอบนจานบน พาข้าวอย่างเดียวนะครับพอ มาอยู่ใกล้โรงครัวนี่นะครับมีโอกาสมาถ่ายวิดีโออย่างนี้นะครับค่อยรู้ว่าเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องครัวนี้นะครับนี่ พระอาจารย์ มหานพดลนะครับนี่ตู้แช่เด้อนะครับนี่ใครอยากเย็นก็มาอยู่ห้องนี้นะครับนี่ <laughs> เด้อยังยังไม่เต็มนะครับนี่ว่างเปล่าเลยนะครับกำลังรอที่จะลำเลียงผักผลไม้เข้าด้านในนะครับ
ไปยากมันไป คนมันไปยากอยู่ลูกสองลูกอยู่คนอีกไป
โรงการแยกขยะบ่ครับ
มันไปยากอยู่คนอีก
โอ้นี่นะครับพระอาจารย์พระครูท่านบอกว่ามันจะไปแยกตรงคัดแยกขยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่คอยเบิ่งเขา
เพราะว่าขั้นตอนมันไปหลายขั้นตอนเหลือเกินนะครับ สุดท้ายที่ที่ก็โดยสุดท้ายจริงๆจะไปลงที่โรงคัดแยกขยะนะครับ คัดทุกอย่างนะครับนี่
มื้อนี้ก็บ่ได้เข้ามื้อนี้บ่ได้เข้านี่ก็ มื้ออื่นนี่มันรอถ่าในงานเนาะ
<laughs> งานงานงาน เต็มเลยทีครับ
เขาเขาบ่ได้รองานได้แต่มีแต่งานถ่า
งานถ่าที่ เด้อนะครับ ปกติต้องเก็บทุกวันนะครับเก็บทุกวันแล้วก็คัดทุกวันนะครับแต่วันนี้พระอาจารย์พระครูไปตลาดนะครับซื้อของนะครับนี่ เด้อ ไม่รู้อะไรต่อมีอะไรนะครับ เครื่องครัวต่างๆนะครับมาให้แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปนะครับเมื่อเช้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้พระเจ้าหน้าที่นะครับนับพระนะครับ พระหนึ่งร้อยยี่สิบสามสามเณรสองนะครับนึกว่าสามเณรมีรูปเดียวนะครับ สามเณรสองรูปส่วนแม่ขาวแม่ชีนี่ยังไม่แน่นอนนะครับกะประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ <laughs> ประมาณ ทั้งทั้งมาใหม่ทั้งออกไปนะครับ <laughs> เด้อแต่ผักชีนี่แน่แล้วนะครับนี่ อ๋อ เดี๋ยวก็เมื่อเดี๋ยวก็มาติ นะครับ
คือพอ
ว่าจะประกาศรับสมัครนะครับอายุเกินหกสิบห้ามมานะครับคงจะไม่ได้ใครมาแน่ๆนะครับ
หกสิบต้นๆก็ไม่ไม่ต้องมา
เอาเธอได้เจ็ดสิบขึ้นวะ
เจ็ดสิบคือ
เด้อนะครับ
มะนาว
ส่วนมากก็หมดภาระทางบ้านแล้วนะครับสบายใจกับครอบกับครัวแล้วนะครับค่อยมาช่วยทางวัดนะครับ เด้อทิ้งภาระทางบ้านได้แล้วนะครับ มีแต่รูปมาถ่ายรูปอย่างเดียวถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับที่ไม่ได้ทำอะไร ไปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับดูแลงานที่ปราสาทธรรมสังเวชนะครับ
ที่มาถ่ายรูปนี่คิดถึงแต่หลานก็แวะไปหาหลาน
<laughs> มีคนท้วงนะครับลงเฟซเอาแต่ภาพหลานลงนะครับ เด้อนะครับร้านใครๆก็รักนะครับ
ใช่หลานใคร
<laughs> เนาะ เดี๋ยวเห็นหนาซื้อเดี๋ยวว่าน้ำอ้อยเอายาซื้อกับพ่อใจแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับนี่สารภาพแล้วนะครับ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ